สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะกับคลิปที่ย้อนแสงแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็หน้าต่างมันอยู่ตรงนั้นทำไมกูมานั่งตรงนี้วะนั่นแหละฮะก็เป็นคลิป special แบบว่าติดกันสามวันติดเลยนะฮะเป็นคลิปของ อ่าเปิดกล่องของซูลบอส ซี เอช นะฮะเพราะว่าในในคลิปในคลิปของอ่า มหาเวทผนึกมารนะผมพูดเป็น ที เอช บ่อยมาก
ซี เอช ซี เอช
มันคือตัว C นะฮะ ซี เอช นะฮะมาอันนี้ก็เป็นคลิปอ่าเปิดกล่อง
โอ้
โฮริมิยะสาวมั่นกับนายมืดมนนะฮะเล่มหนึ่งถึงสิบห้าที่กำลังลดราคาอยู่ในตอนนี้นะฮะโอ้โห
ไม่ได้ลดราคา
เอาไม่ลดเหรอลดดิ แฮะ
เฮ้ยไม่มีขีดเออ
ไม่มีขีดโอ้โหอีกแล้ว
ปะโถ
โอ้โห อ๋อเขาเขียนบอกอยู่ว่าลดลดลดไม่ถึง ไม่ถึงสิบห้าหรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาเขาไม่ขีด
นะฮะ
เออซึ่งแสดงว่าลดไม่เยอะ <laughs> ก็เลยไม่ขีดอ่ามาดูกันฮะโฮริมิยะได้ข่าวว่าช่วงนี้กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตโด่งดังนะฮะ ผมเห็นโฆษณาเขาบ่อยมากเลยจนแทบจะร้องเพลงตามได้อยู่แล้วเนี่ย
อ่ะหนึ่งสอง
อีโต โลโนกัส
<laughs> เพลงอะไรวะเนี่ยโอ้มาแล้วครับ
โอ้โหมาแล้วฮะ
เริ่มไหนวะเนี่ย
เล่มสิบห้าเลยนั่นน่ะ
สิบห้า
ไปฮะเรามาดูเล่มหนึ่งดีกว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่มันของดีโอ้โหสีสันฉูดฉาดว่ะ
โอ้ นั่นแหละที่ต้องการ
โอ้โห
ซีซั่นสุชาติ
หลากสีเนาะ เป็นพาสเทลหมดเลยนะฮะสีพาสเทล
รู้สึกว่าข้างหลังสีจะไม่ซ้ำกันเลยเอาเล่มหนึ่งเลย
เล่มหนึ่งมาเลยฮะ นี่ฮะ อันนี้คือคุณโฮริกับมิยะอะไรสักอย่างพระเอกมันชื่ออะไรนะ
นั่นแหละ
เออนั่นแหละแต่ว่ารวมกันเป็นโฮริมิยะนะฮะเออ
โฮริมิยะ
โอ้โหนี่คือพิมพ์ใหม่เลยเนี่ย คุณบอลนี่เริ่มจะติดใจหนังสือแบบบางๆแล้วสินะ
อ่า คุณคอยดูเล่มต่อไปของผมเล่มต่อไปของผมไม่บางแน่นอน
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูหน้าปกให้ครบสิบห้าเล่มก่อนเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาแกะดูข้างในกัน
อ้าวดูดูข้างหลังก่อนสีสีจะไม่ซ้ำกันเลย
เหรอ
ดูดิดูดิ
โอ้โห
ไม่มีซ้ำนะฮะ
นี่มัน
โอ้สีแดงสุดฉาด เป็นไง สิบโอ้
ดินสอสีชัดๆโอ้
ไม่มีซ้ำครับผม
อลังการ เรียกได้ว่าคนที่ชอบสีแบบแนวพาสเทลพาสเทลนี่อยู่บนชั้นนี่โดดเด่นเลยนะ ไปฮะเล่มแรกผ่านไปมาดูเล่มสองกันนะ
สองเนี่ย
นั่นสิบห้า
อ้าว
เล่มสองอยู่ไหนวะ
แล้วเราหยิบมาสลับกันทำไมเนี่ยอ๋อในในในสองสองสอง
นู่นนู่นนู่นเออเขียวเขียวมะนาวเขียวมะนาว นี่คือทีมเพื่อนพระเอกนะฮะนี่คือทีมคนอกหักและนี่คือทีมคนเหงานะฮะนี่ เรียกว่าเรื่องนี้นี่เราตั้งอกตั้งใจดูกันอย่างมากเลยทีเดียว นะ
หนึ่งวันจบ
หนึ่งวันถ้วนจบทันทีนะฮะมีให้ดูที่ บิลลี่บิลลี่เอ
เฮ้ย
อแอปบิลลี่บิลลี่นะฮะ
กำลังจะบอกว่าเว็บเว็บเถื่อนทั่วไป
<laughs> เราสนับสนุนของแท้อย่างน้อยได้อุดหนุนเจ้าของลิขสิทธิ์อันนี้สามประธานนักเรียนนะฮะสาม นั่นแหละ
ฮาเลมฮาเลม
เออฮาเร็มไม่ละมั้ง แล้วก็เล่มสี่นะฮะอันนี้คือคุณม่อคุณเฮ้ยคุณพ่อ
พ่อ ดอนไม
<laughs> คุณม่อ
คุณหม้อแหม
<laughs> นะฮะคุณพ่อกับคุณโฮรินะฮะ ไปฮะสีฟ้ามาเลยนี่ พระเอกกับคู่จิ้นของเขาแต่คู่จิ้นของเขาดูหน้าตาดูหน้าจิ้นมากกว่าในอนิเมะนะเพราะว่าในอนิเมะดูหน้าตองๆอะเนาะ
อ๋อ
เออ ไปฮะเล่มห้า ต่อไปก็เล่มที่หกนะฮะ โหนี่นี่นี่ฮาเร็มพระเอกปะเนี่ย
เหมือนฮะ
นะ
อันนี้น้องสาวใช่ไหมน้องสาว
แต่ไม่ใช่น้องสาวแท้ๆนะเป็นน้องสาวข้างห้อง แล้วก็คุณที่หกเอ้ยคุณที่เล่มที่เจ็ดกูคุณอะไรล่ะ
คุณที่หก
เอ้ย
ล้นล้นล้นแปลกๆนะฮะวันนี้
ใช่ผมนึกว่าของผมจะมาด้วยไงแต่มันไม่มาไงมาแต่ของคุณบอสไง เล่มเจ็ดนะฮะเล่มเจ็ดนี้ผม จำไม่ได้เลยฮะตัวประกอบสักคนแล้ว
ข้างไหน
นี่ไง
อ๋อที่ เฮฮาเฮฮาหน่อยอ่ะ
อ๋อคนนั้นเอง
อ่า
อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยจะจำชื่อตัวละครเท่าไหร่นะฮะ
<laughs> ต่อไปก็
เจ็ดแล้วใช่ไหมแปด
ใช่ต่อไปก็เล่มแปดฮะ นี่เอ๊ะ ทำไมคนนี้อ๋อไอคนที่แกล้งพระเอกเออ
เออ นึกว่าจะโดนพระเอกซัดไปแล้ว
เนาะทำไมพระเอกไม่ซัดเอาสักทีวะ
ตอน ตอนตอนกลับมาเจอกันแต่ว่า นางเอกเป็นคนจัดการเอง
เออนางเอกซัดให้โอ้
ทั้งหมดเลย
นะฮะ คือปกปกนี่มันเรียบง่ายมากเลยนะแต่ว่าถ้าถ้าคนที่ได้ดูหรือว่าอินกับตัวละครอยู่เนี่ยรับรองได้ว่า ผมมีการอวดกัน นะฮะ
ปกปกมีปกใน
ข้ามขั้นข้ามขั้นเราข้ามขั้นปกสีว่ะ
เพราะว่ามันรอไม่ไหวแล้วมันต้องดูต้องดู
รู้ไหมรู้ไหมอันนี้เขาใช้ไว้ทำอะไรเขาไว้ดึงออกมา
ใช่ไหมทำอะไร พูดเป็นเล่นไป บ้าบอ
<laughs> ไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดู
ไอ้ คุณก็พูดไปโอ้นี่เป็นสีชมพู
อ๋อหรือว่ามันจะเป็นแบบว่าสีแบบว่าสีตามปกหมดเลยวะไอ้ปกในเนี่ยอันนี้มันสีชมพูใช่ไหม
อ๋อเออ
ไม่แน่ว่าอาจจะส้มหรือแบบโอ้โห
เป็นไปได้
ถ้าเป็นงั้นนี่คือโคตรทุ่มทุนเลยนะ
แต่ว่าจะว่าชอบชอบเขาเขาทำแบบว่ามีข้างใน โปสเตอร์โปสเตอร์
เออโปสเตอร์
โปสเตอร์
อันนี้โปสเตอร์จริงๆนะฮะถ้าคนดูไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะฉีกให้ดู
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
<laughs> อันนี้ก็จะฉีกอย่างเดียวเลย มาฮะดูภาพข้างในฮะ โอ้นี่พระเอก
โอ้ย จ่อปากด้วยเอาตอนนี้ตอนเขาแบบ
แรกๆนะแรกๆ
มิยามุระ
อ๋อมิยามุระเออ
เออเราแนะนำเขาไม่มีแนะนำตัวละครเหรอไม่มีนะฮะ
ไม่มีเฮ้ยไม่แน่อาจจะแนะนำช่วงเล่มหลังๆมาฮะต่อที่เล่มสิบกันเลย นี่ฮะประธานนักเรียนแล้วก็แฟนของเขา เล่มสิบเอ็ด
สบายสบายใส
มีแต่ตัวละครเดิมๆแล้วเนาะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเอาเอาตัวละครเดิมนะฮะมาสลับกันยืน
หวังว่าช่วงช่วงหลังเขาเขาจะคบคบกันนะ
หวังว่านะหวังว่า
เขาคงจะคบกันแหละ
หวังว่าแต่ไม่แน่นะเขาอาจจะไปคบกับคุณประธานนักเรียนก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ประธานนะกรรมการนักเรียน
ลองกรรมการเออ นี่ฮะแก๊งกรรมการนักเรียน ต่อไปก็เล่มสิบสี่ฮะ
แก๊งอยู่แล้ว
แก๊ง
กรรมการนักเรียนสองเล่มติดเลยเว้ย
แสดงว่าช่วงนี้เขากำลังมาละ แล้วก็เล่มสิบห้านะฮะ
เล่มสุดท้าย
นี่ ยังไม่จบ ผมสังเกตมาตั้งแต่เล่ม special คลิปแรกแล้วคุณบอสนี่สั่ง My Hero ใช่ไหมมหาเวทผนึกมารแล้วก็โฮลิมิยะนะ ยังไม่มีเรื่องไหนจบเลยนะ <laughs> เรียกได้ว่าตามเก็บกันให้ควักเลยทีเดียว
ผมผมผมชอบการติดตาม
อ๋อ
ข้างหลัง
นี่ข้างหลังโฮลิมิยะเล่มหนึ่งมี
เหมือนกันเลยนี่
มีโฆษณา My Hero ด้วยนะ
เล่มหก
เออ
ครับ
อ่า tie-in เรียบร้อย
ไทยเล่ม
นั่นคือสปอนเซอร์ของเราที่เขาจ่ายให้เราทำคลิปนี้
<laughs> เมื่อกี้เหมือนเขามองเข้ามาอยู่
เออเรา tie-in เนียนๆไหนขอดูเล่มสองปกในเล่มสองหน่อยดิว
วัยรุ่นหวานอมเปรี้ยวอันน่
ไหนวะ อยากดูว่าปกเล่มสองเป็นสีมะนาวหรือเปล่า
เอ้ยทำไมทำไมสลับกันวะ
นี่
แกะเลย
ไม่เล่มแรกฮะดูภาพดูภาพ
อันนี้เขาเขาเรียกว่ากระดาษอะไรนะครับ
Green Leaf Paper นะฮะเป็นกระดาษถนอมสายตานะฮะแล้วก็สะอาดมากดูดูจากข้างๆนี่คือมันสะอาดมากนะฮะ
กินลิ
แม่ ลายเส้น
กลิ่นไอหนังสือเก่าๆหายไปไปหมดแล้ว
เออมันไม่ค่อยได้กลิ่นนะ อืมกลิ่นกลิ่นไม่เหมือนกลิ่นอันนี้มันเหมือนกลิ่น
กลิ่นใหม่อ่ะ
โอ้โหนี่ไง ก็คือได้ได้ได้โปสเตอร์ทุกภาคเออนั่นไงเห็นไหม
โปสเตอร์โปสเตอร์ อุ้ย
เป็นสีเขียวมะนาวจริงด้วย
ดูปก ปกอย่างนี้สิสวยโถ
เออ
<laughs> มินิมอลมินิมอล
เรียกได้ว่าเขาน่าจะเท่าที่ผม ผมเดานะเขาอาจจะทำสีแบบว่าตาม ตามข้างหลังเลยก็ได้นะสีปกในเนาะ
มา มาสองเล่มแล้วก็
เออมันน่าจะใช่
ไม่ต้องคาดเดาแล้วแหละ
อืม
<laughs> มันใช่
แน่แน่นอนเลยทีเดียว
มันใช่แน่นอน
นะฮะคลิปนี้ก็เป็น special คลิปที่สามของคุณสุรบอสนะฮะซึ่งผมจะลงเรียงกันแบบว่าสามคลิปรวดเลย
นะฮะ ผมมั่นใจว่าจะมีคลิปที่สี่
ถ้าคลิปที่สี่ถ้าเกิดว่าผมยังตัดคลิปนี้ไม่เสร็จแล้วเรื่องที่สี่มามันก็จะเป็นสี่คลิปติดอ่า
<laughs>
คุณผู้ชมก็รอดูแล้วกันรอลุ้นรอลุ้นนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ